กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้อยู่ช่องอายุเราไม่หายเองยูเก็บของเล่นนะคะ
หอหอหอ
วันนี้ที่มาเล่นกับเพื่อนนะคะทุกคนอ้าวอ้าว
อิ่มไหมล่ะไอ้อ้วน
เออใจเย็นใจเย็นเปิดคลิปได้อย่าเพิ่งพูด <laughs> วันนี้อยู่กับใครครับผมอ้าวไม่ตอบ สัญญาณ
ครับ การกัด อ่ะ
<laughs> ไอ้กายกายเสียงเป็นไรวะเนี่ยกระตุกเชียร์
อ๋อจริงเหรอ
เออ <laughs> แกกดเลยกดเลยครับผม
หนึ่งมันสอง
เดี๋ยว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  เป็นอะไรเป็นอะไรไอ้กาย กายเก็บของลาบเลยอ่ะ
จะจะมาเป็น เอดับ เอดับไม่เอ
กูได้สองเพชรโทไปแล้ว มามามา
ไปคนเดียวดีกว่า เดี๋ยวพี่หนี
ไอ้กายถ้าแรงตกนะฉันบอกเลยนะ
อ้าวยัง ใจลืม
เออแรงไงลืมไง
เออแต่ก็เอา
ยูทูบใครมันเล่นปกติปกตินะ
ไปถึงก่อน
ถ้าเขาอะ เขาเล่น ยูทูบ เขาเขาไม่เขาไม่ปกติ เขาเล่นแมตช์จัดอันดับบ่อยกว่าเยอะเนาะทุกคน
มันไปไม่ถึงแล้ว
ไอ้กายเดินมา
ขอเก็บของก่อน
เก็บเร็วๆด้วย แม่เอาหมดไปเถอะเนี่ย คือเริ่มเริ่ม
เก็บ
คือเริ่ม YouTube มาคือไอ้กายพูดเสียงกระตุกแนะนำตัวไม่รู้เรื่องเลยทุกคน
โอ้ยเอา ยักษ์ยักษ์ยักษ์ หัวแตก
อะไรของมึงเนี่ย
เสียงพอใจตุก
แม่ แม่เจอ เอ เค แล้ว
เสียงใจเลย
เอาดิเอาดิ
เลยเสียงพอใจ เสียงใจตุกโลโล
เสียงกระตุก
โล
ไอ้กายพูดดีๆดิ
เสียงพอใจก็อยาก
เสียงเองก็กระตุก
โอ้โหเทส
เออโอ้โหไป test ไป test ไม่รู้เรื่องแล้ว
เ
ฮัลโหล
เท่
โอ้โหเสียงกระตุกลักจากเดี๋ยวกายไปติดตามช่องเขาแล้วไปดูเสียงเองนะเสียงเองคือแบบอืม
ดูทำไม เนี่ยโคตร เลย
เขามี เอ เอ็น แปดแต่เขาใช้ เอ เค อยู่
กระตุก
ตายตาย คืออะไรวะเดี๋ยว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 
เนี่ยกระตุก
เป็นอะไร
แล้วก็นี่จะ
เออกดผิดเอาลูกซองมาตัว
อย่าเดือดร้อน
เออ แม่ยิ่งไม่ค่อยสบายอยู่
นะ
คือกลับมาจากสอบคือไม่สบายเลย อืมอยากได้ลูกซองไม่อยากได้ เอ เอ เค
เอา เอง พอใจ
ครับ
เอเคไหม
เขามี เอ เค อยู่อันเดียวตอนนี้
โอ้ยในกระตุก
เขาไม่มีเสียงจะพูดแล้วเนี่ยเขาจามทีนึงเสียงหายเลย
มันตกมันแล้วก็ใช่
เร็ว
ให้หน่อย
เนี่ยถังเดินอยู่นะ
มันจะนี่
เห็นแม่ป่ะ
ไม่ จะ
ว่าถังชักกระตุก
เราควบ ในกระตุก
เน็ตแม่สิบเออเสียงกายไม่กระตุกแล้วเสียงกายไหวแล้ว ไอ้กายด้วยนะ
อุ้ย มันกระตุกมันก็โดนยิง
อยู่ไหนวะคนอยู่ไหนวะ
ไม่ต้องดูหรอก มันเกิดแล้วเนี่ย โอ้ยมันวิ่งเข้ามาแล้ว
มันอยู่ไหนอะ
นี่ดูดิ
ไหน
โอ้ยจะโดน
แตกเลย
ช่วยด้วย
อย่าหยุดอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆหยุดอยู่นิ่งๆ
เร็ว แย่ตาย
โอ้ยกายขโมยของแม่งเลย
นู่นเก็บศพ มาด้วย
ไปไหนแล้วไอตัวเมื่อกี้
มาข้างล่าง
เฮ้ย มันล่วงไปแล้วแล้วมันหายไปไหน
มันแอบตรง หลัง
อ้าวไปแล้ว
นู่นตรงสาม นี่
แป๊บนึงเขาบูชายันศพไปไกล
เออ เออ ไปที่อื่น ลงยูทูบเหรอ
เมื่อกี้
เข้าใจ
อืม
ลง ยูทูบเหรอ
เออ <laughs>
แล้วเมื่อกี้กรีด เย้
เป็นอะไรทุกคนดูบัน
รักหลัง เมื่อกี้มันเห็นตัวเลย
อืม
ในบ้านน่ะ
อะไรวะ
หลังอ่ะ
เดี๋ยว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 
มันเห็นอ่ะ
เห็นอีกแล้วอ่ะเห็นทุกตัวเลยนะ
ไม่แน่ใจ
โปปะเนี่ยเองเห็นเกือบทุกตัวเลย
ไม่ได้โกง เรื่องที่
โอ้ตาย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 
วางโดน บ้า
เสียงคืออะไรวะ อะไรครับเนี่ย
ใจ
อะไร
ใจดีมันระวัง ทำบ้า
โอ้ย
แล้วอุตส่าห์ช่วยบอก
วิ่ง
เฮ้ยมันเนี่ย บอก
เฮ้ย
ลืมบอกว่ามัน สองตัว
เครื่องเครื่องค้างนิดหน่อยไม่เป็นไรยังไม่ลบไม่ลบไม่ลบยังบวกอยู่
เย้
ไม่ ไม่ซีรุจู ง่ายๆจิวจิวไม่ซีเรียส
แป๊บนึงแต่
เออเออเออ เออทุกคนคือไอ้นี่มันมันมันเล่นไม่ค่อยเป็นนะทุกคนอย่าไปยุ่งกับมัน เราจะแต่งตัวยังไงดีทุกคนคิดว่า ทรงทรงผมนี้หรือว่าเราจะเปลี่ยนจากไอ้นี่ไอ้นี่ อันนู่นอันนี้อันนั้น อันนี้มันดูกางเกงออกกำลังกายมากเกินไป ไม่รู้ว่าเอาอันนี้เลยดีละ ที่แบบ ชุดดีคือเราตั้งใจซื้อมากเลย เดี๋ยวว่ากิจกรรมมันเนี่ย ทุกคนก็ถ้าสมมติใครเติมได้ก็ไปเล่นกิจกรรมนี้ได้เลยนะคะกิจกรรมนี้หมดเลยสิบห้าพยอเดอร์ คือเดือนพฤศจิกายนก็จะมีของเข้ามาคือพวกนี้นะคะผม ซื้อแบบว่าทีละขั้นนะนะแบบ อืมเปอร์เซ็นต์น่ะ อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมอุ้ยใครชวนมา ผมยังไม่ได้ซื้ออันบนเลยอ๋ออ๋อไม่ได้อันนึง เออมา
เราเอา
ไอ้ก้า
เรา
เล่น สี่ วี สี่ ป่ะ สี่ วี สี่ เนี่ย
เอ้ย เอา
ไปไปไปอยากเล่น สี่วีอยากไม่อยากใส่แรงก็เล่น
แป๊บนึง
สี่ วี สี่ ได้อยากเล่นอะไรเล่นเลย
โอ้ยเล่น เล่นของเทพดิ
อะไรอะ
เอิมจะโอซี ซีวีสี่ดีนะ
วันไหน ทำไมเราไม่รวมพลังลูกมาวะแก๊งน่ะกัน
มากครับแปกกะ ไทย แตก อาบน้ำไหน ทำท่า
มันพูดอะไรของมันวะทุกคนใครฟังออกบ้าง
เอาไป ไหน
เล่น ซี วี ซี
เยี่ยมเยี่ยม ทองทอง
ตายตาย
ขนทอง กู้
ทุกคนกดไลค์ให้เป็นกำลังใจอีนี่ด้วยนะมันรู้สึกไม่ปกติ มันรู้สึกไม่ค่อยปกติกดไลค์ด้วยนะครับผม <laughs> กดไลค์เป็น
ไหน
กดไลค์เป็นเอ่มเอ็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 มเขาเรียกว่าอะไรอะกดไลค์เป็นกำลังใจให้อีนี่ด้วยนะมันมันไม่ค่อยปกติ ไอ้กาย เพื่อนล่วง เร็วดิ
จำ
เพื่อนมัน ช้าช้ามากเลยตอนเนี้ย เครื่องโคตรช้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะด้วย
อยู่ไหน โอ้ยไม่น่าลงมาเลย
เอ๊ะ
โอ้อุตส่าห์ยิงไปสองตัวแล้วล่ะ
เราบอกว่าเป็น
เนี่ยอะไรทุกคนสาเหตุที่ต้องให้กดไลค์เพราะว่าเออมันไม่ปกติ
ก็ดีไง แล้วสมมุติก็ตาม
สวัสดีสวัสดี
การเล่นผล
ติดตามช่องยูทูบเราด้วยนะ <laughs> โฆษณากันนี่เลยเหรอวะ เฮ้ยเพื่อน
บันทึก ตายตรง
ทุกคนดูมันดีออกนอกวงแล้วควรจะทำยังไงดีเลย เออไปติดตามช่องเราด้วยนะโอ้ยมันมาแล้วยิงก่อน
โทษนะครับ
ช่วยหน่อย
โอ้ยจะไปยังเนี่ย
อะไรครับเนี่ยโอ้
แล้วนะว่า
ไม่มีความไม่มีไหวไปแล้ว
แตก
ไม่มีแล้วไม่ไหวแล้ว
ยิงไปไหนยิงหัว
รู้แล้วไอ้กายรีบๆเล่นทุกคน
กดไลค์เพื่อนช่วยกดไลค์เลยกดไลค์กดไลค์เลย กดไลค์
เออ ไอ้กาย เองไม่ควรมาอยู่ในช่องแชทได้เนี่ยโอ้โหตายกันดิ
กัน
อาเธอร์
ตอน
ไอ้กาย
แต่เดี๋ยว ว่า เกิดเกิน
ผมจะไปตัด
ออกวงเหรอวะ บาย ไป แตกสองตัว เอ้าโอ้โหยิงใครวะ อ๋อใครก็ได้ไปซ้ำตัวหลังไอ้นั่นหน่อยดิเรือ ไอ้กายซ้ำตัวค้างเรือให้หน่อย แล้วเรือฝั่งนู้นอ่ะ
เพื่อน
ไอ้กายยุบ ไอ้กาย
มีเกิดอีกหนึ่ง
กายกายกายมันจะขึ้นมาปะนะดูดิ อ๋ออุตส่าห์
กดไลค์เพื่อนกดเพื่อน
คืออะไรครับ ไปซ้ำตัวข้างเรือดิไอ้กายเออข้างนั้นแหละ
จอ
ฝั่งโน้นเออนั่นแหละตรงนู้นอ่ะ ไม่ใช่
ไม่ใช่
เออเออฝั่งนั้นก็ได้ไปดูดิฝั่งไหนสักฝั่งนึงไงแม่ลืมไปแล้ว เร็วเร็วรีบเร็ว ข้างเรือข้างเรือ ไอ้กายไอ้กายใจเย็น ดูก่อนข้างเรือมีเปล่า หลังตรงนั้นน่ะ ฝั่งอีดูฝั่งนู้นดิ
มี
ไปดูฝั่งนู้นไปดูฝั่งนู้นแม่ลืมไปแล้วอยู่ฝั่งไหน เอ้ยกายกายกายช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนตาย เอ้ย
เดินไม่เป็นแล้วเนี่ย
ไอ้กาย
เดินยังไงอะ เนี่ย
ไอ้กาย
โอ้ ไปเกิด
อะไรครับเนี่ย
อยากให้กูเล่น
ไอ้กาย
มีเรา
ทุกคนดูมัน
เก็บจับ สั่งนะจ๊ะ
เอาดิเอาดิ ใครเป็นไรวะ
เลย
โอ้ยเพื่อนเป็นเต้น
ตามสั่ง
เราไม่มีคนบวก
โอ้ อะไรอีกเนี่ย โอ้ เพื่อนด้วย
กดไลค์
นอนไง เออ
คิว
เอาเลยเพื่อน
อะไรวะ
เอาเลยเลย
โอเคปิดคลิปกันกาย กายแค่นี้แหละ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย
เข้าใจ